ขึ้นลม
กรุงเทพมหานคร
พาให้ฉันได้ออกไป
เสนอ
และมีชีวิต
ส่องกล้องมองกรุง
ที่แสนงดงาม
ด้วยสภาวะอากาศแห้งแล้งในช่วงเดือนเมษายนนี้ พื้นที่ชั้นนอกของกรุงเทพมหานคร มักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตร รวมถึงน้ำสำหรับการบริโภค ประกอบกับน้ำในเขื่อนมีปริมาณน้อย สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน กรุงเทพมหานครทุกปี ด้วยความห่วงใยกรุงเทพมหานคร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่กรุงเทพมหานครตะวันออก โดยได้ประชุมเร่งรัดการปฏิบัติงานแก้ปัญหาภัยแล้ง และกำหนดมาตรการการเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์ภัยแล้ง พร้อมทั้งลงพื้นที่เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร โดยเฉพาะช่วงวิกฤตภัยแล้ง พื้นที่กรุงเทพตะวันออก และติดตามการบริหารจัดการน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลอง 13 พร้อมทั้งได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อทำหน้าที่อำนวยการติดตามสถานการณ์ และให้ความช่วยเหลือ โดยประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โทร 022700889 หรือศูนย์พระราม โทร 199 และสายด่วนศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กทม โทร 1555
การที่น้ำจากต้นน้ำมาน้อยมากเนี่ยนะครับ มันทำให้ความเค็ม ของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และก็คลองที่ เกี่ยวเนื่องนะครับ สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากครับ ที่กรุงเทพมหานครจะต้องประสานกับกรมชลประทาน เพื่อบริหารจัดการระบบประตูน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำ ความเค็มในน้ำสูงเกินไปนักนะครับ ซึ่งเราก็ทำอยู่ก็ดีใจที่เราทำอยู่นะครับ
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ